การทำลาย ประเทศไทยทั้งหมดทำลายระบอบการเมืองทำลายระบอบกระบวนการยุติธรรม โดยพรรคกล้าธรรมแต่เอาละค่ะวันนี้ท่านอนุดิษฐ์ออกมายืนยันแล้วว่านี่เป็นเพียงความเห็นของนายชนภัทรเท่านั้น พรรคกล้าธรรมไม่เกี่ยว แล้วหลังจากนี้จะเป็นรัฐมนตรีพรรคไหนล่ะคะในเมื่อพรรคกล้าธรรมไม่เกี่ยวแล้ว และพรรคว่าไม่เกี่ยวเป็นความเห็นส่วนตัวและทำพลือที่นี่อีเป็นรัฐมนตรีพรรคไหนอีเป็นรัฐมนตรีกระทรวงไหน อ่ะเย็นดูลาวเลย
จะรีบเคลียร์ตัวเองให้จบแล้วก็ให้ถ้าผมเสร็จรอบนี้รอบหน้าผมได้เป็นรัฐมนตรีแล้ว
จากคลิปเมื่อวานที่ดิฉันได้เผยแพร่ไปนะคะว่านายชนภัทรนาคสั้วสสเขต4จังหวัดสงขลาได้พูดกับพี่น้องประชาชนนะคะว่าถ้าผมเคลียร์รอบนี้ได้รอบหน้าผมก็เป็นรัฐมนตรีแล้ว หลังจากที่คลิปเผยแพร่ออกไปก็มีความเห็นมากมายค่ะเพียงแต่ความเห็นเดียวที่ไม่มีคือความเห็นจากพรรคกล้าธรรมวันนี้ดิฉันเลยตั้งคำถามว่าการที่นายชนภัทรนาคสั้วพูดกับประชาชนแบบนี้เนี่ยเขามีความมั่นใจได้อย่างไรว่าหากเขาเคลียร์จบแล้วเขาจะได้เป็นรัฐมนตรีดิฉันไม่เชื่อ พูดตามตรงดิฉันไม่เชื่อค่ะ ว่าจะเป็นการพูด แบบเพ้อฝันจะเป็นการพูดแบบไม่มีความมั่นใจจะเป็นการพูดที่ไม่เคยได้รับคำมั่นสัญญาใดๆจากผู้มีอำนาจในพรรคกล้าธรรมการที่สมาชิกพรรคและไม่ใช่สมาชิกธรรมดาเป็นกรรมการบริหารของพรรคกล้าธรรมออกมายืนยันกับพี่น้องประชาชนในคดีที่ตัวเองกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ทั้งเป็นเรื่องของคดีเว็บพนันในอดีตทั้งเป็นเรื่องของสแกมเมอร์ที่กำลังดำเนินการอยู่ในปัจจุบันว่าหากผมเคลียร์เรื่องรอบนี้ได้รอบหน้าผมเป็นรัฐมนตรีแล้วดิฉันไม่เชื่อค่ะว่าเรื่องนี้จะเป็นการพูดแต่เพียงฝ่ายเดียวของนายชนภัทรเลยโพสต์ตั้งคำถามไปวันนี้ค่ะและดิฉันก็ขอเรียงตามลำดับความสำคัญที่ดิฉันคาดหวังให้ผู้มีอำนาจในพรรคกล้าธรรมเนี่ยออกมาตอบคำถามเริ่มต้นที่อาจารย์แหม่มค่ะดร.นฤมล ผู้นำจิตวิญญาณอย่างร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าแต่เอาละสองคนนี้เขาอาจจะ ไม่อยากมาเสียเวลาและเขาก็ไม่เสียเวลามาตอบคำถามเรื่องของนายชนภัทรนานแล้วนะคะถ้าสังเกต ดิฉันเลยขอตั้งคำถามไปยังประธานยุทธศาสตร์พรรคท่านอนุดิษฐ์นาครทรรพ ว่าการที่นายชนภัทรนาคสั้วพูดแบบนี้นี่คือยุทธศาสตร์ของพรรคหรือไม่ หรือเป็นเพียงความทะเยอทะยานตะเกียกตะกายส่วนตัวของวัยรุ่นสร้างตัวอย่างนายชนภัทรที่พูดออกไป เป็นเรื่องส่วนตัว ดิฉันโพสต์ออกไปไม่นานค่ะ สรุปว่า ได้รับเกียรติจากท่านอนุดิษฐ์นาครทรรพออกมายืนยันว่าความเห็นคำพูดที่นายชนภัทรพูดว่าหากเคลียร์รอบนี้ได้รอบหน้าผมเป็นรัฐมนตรีแล้วเรื่องนี้เป็นแค่ความเห็นส่วนตัวไม่ใช่แนวทางและยุทธศาสตร์พรรคกล้าธรรมแต่อย่างใด คนบ้านเราก็เรียกว่าตำทาทกทุมแล้วพี่น้องเออไม่ไข่โอมแล้วตำทาแล้ว แต่ก็เอาละค่ะและดิฉันก็หวังว่าท่านอนุดิษฐ์ ผู้ที่มี ชั้นเชิงทางการเมืองมีความแหลมคมทางการเมือง มีประสบการณ์ทางการเมืองและในอนาคตแน่นอนท่านอนุดิษฐ์ต้องมีอนาคตทางการเมืองอีกครั้งดิฉันหวังว่าท่านจะไม่เอาเครดิตทั้งหมดมาฟอกขาวให้กับพรรคกล้าธรรมรวมถึงคดีอื่นๆด้วยนะคะแต่วันนี้ชัดเจนที่สุดแล้วว่าสิ่งที่นายชนภัทรพูด เป็นความเห็นส่วนตัวไม่ใช่ ยุทธศาสตร์พรรคไม่ใช่การให้คำมั่นสัญญาจากใครทั้งสิ้นนะคะ และนี่ คือสัญญาณโทกทุมพี่น้องโทกทุมแล้ว นะคะสัญญาณโทกทุมแล้วมันอยู่ที่พี่น้องประชาชนทุกคนแล้วที่นี่ ว่าอียอมรับได้ไหม ว่าเราอีมีตัวแทนเราอีมีซ้อซ้อพันนี การที่ชนภัทรออกมาแล้งแบบนี้ มันไม่ใช่แค่ เป็นเรื่องของนายชนภัทร แต่เป็นการทำลาย ประเทศไทยทั้งหมดทำลายระบอบการเมืองทำลายระบอบกระบวนการยุติธรรม โดยพรรคกล้าธรรมแต่เอาละค่ะวันนี้ท่านอนุดิษฐ์ออกมายืนยันแล้วว่านี่เป็นเพียงความเห็นของนายชนภัทรเท่านั้น พรรคกล้าธรรมไม่เกี่ยว แล้วหลังจากนี้จะเป็นรัฐมนตรีพรรคไหนล่ะคะในเมื่อพรรคกล้าธรรมไม่เกี่ยวแล้ว และพรรคว่าไม่เกี่ยวเป็นความเห็นส่วนตัวและจำปลือที่นี่อีเป็นรัฐมนตรีพรรคไหนอีเป็นรัฐมนตรีกระทรวงไหน อ่ะเย็นดูลาวเลย